สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ เช้านี้ป้าก็ มารดน้ำต้นไม้ช่วยชีวิตต้นไม้นะคะ นี่ต้นไม้ตาลฟ้าก็สวยงามอยู่ข้างบน ก็ต้องการน้ำคุณลุงก็กำลังปรับแต่งนะคะ ตอนนี้ก็มัด กิ่งไม้ที่มันโน้มลงมาขวางทางนะคะกีดขวางทางเดิน ก็ต้องมัดขึ้นบางทีก็ลิดกิ่งตัดแต่งกิ่ง แต่ว่าต้นนี้มันโอ้โหปลูกยากมากเลยนะคะ กว่าจะโตเคยตายไปครั้งหนึ่งและต้นที่เกิดมานี่เกิดจากตอเหมือนกันนะคะ เป็นกิ่งที่เกิดจากตอ เราก็เลยต้อง พยายามที่จะไม่ตัดเยอะนะคะ ต้นนี้ชื่อต้นบุหงาสาลีนะคะ ซึ่งดอกจะ เป็นช่อยาวสีขาวหอมนะคะ หอมมากเลยนะคะหอมเหมือนหัวน้ำหอมเลยนะคะ สูงขึ้นไป บนนู่นเลยนะคะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะก้านกล้วยนะคะ ก้านกล้วยพัดแห้งนี่นะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดลงก็เยอะคุณลุงก็กำลังพยายามที่จะตัด ลงนะคะ พยายามที่จะตัดลงแต่งให้มันกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละนะคะ เราพยายามเต็มที่ที่จะทำงานอย่างเต็มที่จนต้องทิ้งสวนนะคะ จน ต้องทิ้งสวนให้รกร้างเลยนะคะ เนี่ย ป้าก็อยากจะถ่ายไว้เป็น ความทรงจำของเรานะคะ ว่าเรา เส้นทางเดินของเรา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าเราทำเสร็จแล้วสวนเราก็จะเต็มไปด้วยกลีบกุหลาบที่สวยงามนะคะ ตอนที่ทำนี้เราเหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าเราต้องวิ่งแข่งกับเวลา เราต้องเอาเวลา วันหยุดแล้วก็เช้าเย็นก่อนไปทำงานแล้วกลับจากทำงานมาทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เนี่ยคุณลุงก็กำลัง แกะกาบ ตาลฟ้าแล้วก็กล้วยพัดนะคะออกมา เพื่อที่จะให้มันสะอาดสะอ้านสวยงามนี้นะคะ คุณลุงแกะออกมันก็สวยมากเลยนะคะ เนี่ยมันกำลังสวยมาก แต่ว่าขั้นตอนจัดเก็บ ตัดแต่งแล้วก็เก็บไปทิ้งนี่สิ ก็ต้องใช้ความมานะบากบั่นพยายามมากเลยนะคะ ในการที่จะช่วยชีวิตต้นไม้อะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็คงจะต้อง เก็บออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดนี่แหละนะคะ ตัดลงแล้วมันก็จะรกๆแบบนี้เลย บัวของป้าเพิ่งจะได้กินน้ำเมื่อเช้านี้เองมันแล้งน้ำมานานนะคะเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาป้าก็จะต้องมาตัดแต่งกิ่งแห้งนะคะของต้นไม้ต่างๆรวมทั้งบัวด้วยนะคะ กลุ่มกล้วยไม้หวายที่มีดอกเก่าก็ จะต้องตัด ออกนะคะ และป้าก็คงจะมา มัด เฟื่องฟ้าที่สองกระถางนั้นนะคะให้มันสวยงาม ตอนนี้ก็จะรกป้าก็กำลังให้น้ำ นี่นะครับ กำลังให้น้ำต้น foxtail นะคะ นี่ foxtail ก็งามมากเลยนะคะก็อยากจะงามมากเลย foxtail แต่ว่านี่แหละเพิ่งได้กินน้ำนะคะเพิ่งจะได้กินน้ำเลยหลังจากที่ ฝนขาดไปหลาย น่าจะ2 เดือนกว่าแล้วไหม2 เดือนกว่าแล้วที่ฝนไม่มีนะคะตั้งแต่เดือน ปลายเดือนตุลามาเลยฝนก็ไม่ตกนะคะ จนพฤศจิกาก็หมดไปธันวา ก็มาจนกลางเดือนจะหมดจะปลายเดือนแล้วนะคะ <laughs> ป้าเพิ่งจะมีเวลาให้น้ำ ดูสิคะปกติแล้วฟ็อกเทลใบจะไม่ได้เหี่ยว แล้วก็ หน้าเหี่ยวแบบนี้นะคะเขาจะดีดามี กิ่งใบที่ สปริงตัวสวยงามเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ดูเหี่ยวมากเลย วันนี้ผ่านไปพรุ่งนี้เขาคงจะกลับมามีใบสดใสดีด้าขึ้นมาถึงแม้ว่าจะยังไม่เขียวสวยงาม ก็คงจะมี ชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างนะคะ คุณลุงก็แต่ง เข็มใหญ่นะคะเข็มใหญ่ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ต้นใหญ่มาก แต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็ปกคลุมไปในพื้นที่ทางเดินนู่นนี่นั่นก็เลยแต่งให้เหลือทรงพุ่มเท่านี้เองนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ออกดอกนะคะพอเกิด ช่อใหม่ออกมายอดใหม่ออกมาคุณลุงก็ต้องแต่งอีกให้มันอยู่ในทรงพุ่ม เพราะว่าเข็มนี้ต้องยอดแก่เท่านั้นนะคะยอดแก่จึงจะออกดอกให้แต่ถ้ายอดอ่อนๆนี่จะไม่ออกดอกมันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะออกดอกเนื่องจากว่าช่อไม่มีโอกาสได้แก่นั่นเอง เดี๋ยวคุณลุงก็ต้องตัดแต่งเอาไว้แบบนี้มันเลยไม่มีโอกาสแก่สักทีนะคะยอดของเข็มก็ไม่เป็นไร เอาทรงพุ่มประดับไว้ตรงนี้เสียดายก็ไม่เอาออกนะคะ อันนี้ป้าก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ว่าเราทำอะไรก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ อย่างน้อยป้าก็ขอถ่ายคลิปเล่าสู่กันฟังบ้างถึงวิถีชีวิตบ้านๆของป้าลุงนะคะ ดูสิคะลีลาวดีก็ใบร่วงหมดแล้วกำลังที่จะออกช่อดอกสวยงามนะคะ อีกไม่นานพอเขาได้รับน้ำแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ป้าก็จะหาเวลาที่จะไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะคะ เขาก็จะออกดอกสวยงามเหมือนช่อนั้น ช่อนั้นกำลังออกมาช่อเดียวก็สวยแจ่มน่ารักอยู่ตรงนั้นนะคะ อีกไม่นาน ถึงฤดูกาลของเขาน่าจะเป็นประมาณเดือนมกรา กุมภานี่แหละนะคะ ที่ลีลาวดีจะออกเต็มที่ไปถึงมีนานู่นแหละนะคะ ก็ยังคงอยู่นะคะสำหรับลีลาวดีก็อยู่ได้นานเนาะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ ป้าก็ เดี๋ยวป้าพาไปเดินไปดูตรงนั้นบ้างก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะจบคลิปเนาะ นี่เลย ป้าพามาดูเฟื่องฟ้า สีสวยแจ่มรับตะวันเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สีแดงแจ่ม อมชมพูนะคะ เนี่ยป้าเสียดายป้าเลยไม่ให้คุณลุงตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้าตัดออกก็ไม่มีดอก เพราะว่ามีแต่พุ่มอยู่ตรงนี้ก็ ไม่มีดอกพุ่มห่างๆ แต่ถ้าเอาดอกนี้ไว้มันก็โอเคเลยเนอะเดี๋ยวป้าจะมามัดขึ้นตอนเย็นนะคะ มัดดอกเฟื่องฟ้านี้นะคะ กอนี้สีแดง แต่ว่ากระถางนี้สีชมพูนะคะนี่ สีชมพูนะคะสำหรับกระถางนี้ ป้าไม่ให้คุณลุงตัดนะคะ แต่จะมามัดขึ้นให้เขาไปอยู่บน นู่นแหละนะคะ บนกระเช้าของเขาสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้ ให้ ชมบรรยากาศของชาวสวนบ้านๆแบบคุณลุงอ่อนจันทร์กับป้าเปียกนะคะ คุณครูเพลงที่มีอารมณ์ศิลปิน อยู่เต็มหัวใจนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ